สปอตเสียงตามสาย เรื่อง โรคแอนแทรกซ์ จัดทำโดย นิสิต สบ สิบเจ็ด ศูนย์อุดรธานี ซึ่งมีสมาชิกดังนี้ หนึ่ง นางสาวนวลชวีบุญยสิทธิ์ สอง นายพีรพัฒน์ไวยเลิศ สาม นางสาวกนิกาพินพิมาย สี่ นางสาวกวินาพินพิมาย ห้า นางสาวนันทการวงดี หก นางสาววรางคณาวงดี
โรคแอนแทรกซ์ แม่แม่งัวพญายไส้ตาย เราเลยส่วนไปกินก้อยกันปะเฮาไปกินก้อยกันแม่
แม่เอาก้อยดิบเด้อ เอาเลือดใส่ให้แม่นำ เพราะว่าแม่มัก โอ้ย โอ้แม่เจ็บท้อง พาแม่ไปหาหมอเนี่ยลูก
อุ้ยแม่เป็นจังไดเจ็บคักแท้บ่
โอ้เจ็บหลายเทิงขี้เทิงฮากแม่ลูก จักเป็นหยัง
ปะ เอาสั่นป้าป้าแม่ไปหาหมอสั่นไปไป
เออ
คุณยายคะ ผลตรวจเลือดของคุณยายออกแล้วนะคะ คุณยายน่ะเป็นโรคแอนแทรกซ์นะคะ
อันโรคแอนแทรกแอนแทรกอันนี้ มันเป็นโรคอิหยังล่ะคุณหมอ ยายคือบ่รู้จัก
อ๋อ เดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังนะคะ
ค่ะ
โรคแอนแทรกซ์เป็นโรคสัตว์ติดคนที่ร้ายแรงโรคหนึ่ง จึงนิยมเรียกโรคนี้ว่า โรคกาลี โคกระบือและแกะที่ป่วยเป็นโรคแบบเฉียบพลัน มีลักษณะสำคัญคือ สัตว์ป่วยจะตายอย่างรวดเร็ว มีเลือดสีคล้ำไหลออกตามทวารต่างๆ ซากไม่แข็งตัว สาเหตุและการแพร่โรค โรคนี้มีสาเหตุจากเชื้อแบคทีเรียชื่อ แบซิลลัสแอนทราซิส พบมากในช่วงการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล สัตว์ที่ป่วยเป็นโรคนี้ส่วนมากเกิดจากการหายใจเอาสปอร์ของเชื้อแบคทีเรีย ที่ปนเปื้อนอยู่ในดินหรือหญ้าเข้าสู่ร่างกาย หรืออาจเกิดจากการกินน้ำและอาหารที่มีเชื้อปะปนอยู่เข้าไป แต่สัตว์จะเป็นโรคนี้โดยเชื้อเข้าทางบาดแผลได้เช่นกัน เมื่อเชื้อเข้าสู่ตัวสัตว์แล้วจะเพิ่มจำนวนมากขึ้น กระจายอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกาย พร้อมกับสร้างสารพิษขึ้นมาทำให้สัตว์ป่วยและตายในที่สุด ในระหว่างที่สัตว์ป่วย เชื้อจะถูกขับออกมากับอุจจาระ น้ำปัสสาวะ หรือน้ำนม เมื่อทำการเปิดผ่าซาก เชื้อนี้เมื่อสัมผัสกับอากาศ ก็จะสร้างสปอร์หรืออาจเรียกได้ว่าเกราะหุ้มตัวในเวลา สองถึงสาม ชั่วโมง เพื่อให้ตัวมันเองคงทนอยู่ในสภาพแวดล้อมต่างๆได้ กล่าวกันว่าสามารถอยู่ในดินได้นานกว่า สิบ ปีขึ้นไป มีโอกาสที่จะเกิดโรคในที่แห่งเดิมได้อีก ถ้าสภาวะแวดล้อมเหมาะสมในการเจริญเติบโตของเชื้อ และเชื้อคงทนในน้ำเดือดได้นานถึง สามสิบ นาที อาการของโรค สัตว์เป็นโรคนี้แบบเฉียบพลัน จะตายอย่างรวดเร็วภายในเวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นแบบรุนแรง จะตายภายใน หนึ่งถึงสอง วัน สัตว์จะมีอาการซึม หายใจเร็ว ลึก หัวใจเต้นแรง เยื่อชุ่มต่างๆ มีเลือดคั่ง หรือมีจุดเลือดออก กล้ามเนื้อสั่น บวมน้ำตามลำตัว น้ำนมลดอย่างรวดเร็ว และอาจมีเลือดปนหรือมีสีเหลืองเข้ม ท้องอืดและตายในที่สุด เมื่อสัตว์ตายจะมีเลือดสีดำคล้ำไหลออกตามทวารต่างๆ เช่น จมูก ปาก ทวารหนัก หรือแม้แต่ขุมขน ซากสัตว์จะขึ้นอืดเร็ว ไม่แข็งตัว ถ้าทำการเปิดผ่าซากจะพบเลือดออกตามอวัยวะต่างๆ พบของเหลวสีน้ำเลือดภายในช่องอกและช่องท้อง ลำไส้อักเสบรุนแรง มีเลือดออก เลือดไม่แข็งตัว และม้ามขยายใหญ่ เห็นได้ชัดเจน ซึ่งเป็นลักษณะสำคัญของโรคนี้ ในคนที่ทำการผ่าซาก หรือบริโภคเนื้อสัตว์ป่วยด้วยโรคนี้แบบสุกๆดิบๆ จะพบแผลหลุมตามนิ้วมือ แขน หรือช่องปาก และมีอาการเจ็บปวดในช่องท้อง โรคนี้จะทำให้คนตายได้เสมอ อาการที่ทางเดินอาหาร สาเหตุเกิดจากการกินเนื้อสัตว์ที่ตายด้วยโรคนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารที่กินดิบๆหรือไม่สุกเพียงพอ เช่น ลาบ ลู่ เชื้อจะเจริญเติบโต และทำให้เกิดแผลเนื้อตายในกระเพาะอาหาร ลำไส้ ผู้ป่วยจะมีไข้ คลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง ท้องขึ้น อุจจาระร่วง บางครั้งมีมูกเลือดปน และมีอาการขาดน้ำอย่างรวดเร็ว บางรายอาจช็อก และถึงแก่ความตายได้ การรักษา จะได้ผลดีเมื่อได้รับการรักษาแต่เนิ่นๆ ด้วยยาจำพวกเพนิซิลลิน กรณีผู้ป่วยแพ้เพนิซิลลิน อาจใช้เตตราไซคลิน หรือยาปฏิชีวนะอื่น หรือยาซัลฟา การควบคุมและป้องกันโรค หนึ่ง แยกสัตว์ป่วยออกจากฝูง สอง ฝังหรือเผาซากสัตว์ตลอดจนดินบริเวณที่สัตว์ตาย การฝังควรขุดหลุมลึกประมาณ สอง เมตร โรยปูนขาวบนตัวสัตว์ก่อนกลบดิน สาม ใช้น้ำยาฟอร์มาลีน หรือโซเดียมไฮดรอกไซด์ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ราดฆ่าเชื้อ สี่ กักบริเวณและดูอาการสัตว์ที่รวมฝูงกับสัตว์ป่วยหรือตาย ห้า ฉีดวัคซีนให้สัตว์อายุตั้งแต่หย่านมขึ้นไป ในรัศมี สิบ กิโลเมตร จากจุดเกิดโรค โดยฉีดทุกๆ หก เดือน ติดต่อกันเป็นเวลา ห้า ปี โคกระบือ ฉีดเข้าใต้ผิวหนังตัวละ หนึ่ง มิลลิลิตร หลังฉีดวัคซีนแล้ว บริเวณที่ฉีดจะบวม และสัตว์มีไข้เล็กน้อย สองถึงสาม วัน วัคซีนนี้ไม่ควรฉีดสัตว์กำลังตั้งท้อง เพราะจะทำให้แท้งได้ ข้อควรระวัง เมื่อสงสัยว่าสัตว์ตายด้วยโรคแอนแทรกซ์ โดยเฉพาะสัตว์ที่เพิ่งนำมาจากท้องถิ่นอื่นภายใน สิบ วัน ให้รีบแจ้งปศุสัตว์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขท้องที่ทันที ไม่ควรเปิดชำแหละซาก เพราะจะทำให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อโรค ให้รีบเผาหรือฝังซากสัตว์ลึกๆ โรยปูนขาวหรือขี้เถ้าก่อนกลบหลุม ในท้องที่เคยเกิดโรคนี้ระบาด ควรฉีดวัคซีนให้สัตว์เลี้ยงทุกปี ทั้งหมดก็เป็นโรคของแอนแทรกซ์ค่ะคุณยาย คุณยายเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ วันนี้หมอจะให้คุณยายนอนโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ อีหล่า เจ้ากลับเมือไปบอกพ่อใหญ่ไซเด้อล่ะเด้อ คุณหมอให้แม่นอนโรงพยาบาลเด้อลูก
จ้าจ้าเดี๋ยวสิกลับไปบอกพ่อใหญ่ไซว่างัวที่ตายน่ะป่วยเป็นโรคแอนแทรกซ์